สวัสดี เอฟ ซี
สวัสดีครับผม
สุขูสุขคนนะครับ
มืดไหมอ่ะ
บ่มืดบ่มืด
ค่ะ
บ่มืดนะ
เอา
สวัสดี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ตาย
มาทีละคนเอาทีละคนนะนี่
โอ้ โอ้มาทุกคนเอ้ยโอ้ตาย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 
อ๋อที่ว่าเตือนเนี่ยผู้บอกงานเรื่องไว้
มาเลย
นอนมาเบิ่งหัน
โอ้คนเอ้ยพี่น้องคนเอ้ยคนมาพี่น้องโอ้ย
ช่วยซื้อฐานนะ
ไอ้คอยเราตกใจพี่น้อง
ช่วยหน่อยไหม
แม่นบ่ลงไปซื้อบ่
ครับพี่น้อง
ซื้อฐานเนี่ย
เมื่อนี้
ก็ลงไปพร้อมกันเลย
บ่าวนอนนาพาพี่พาน้องมาทำบุญเนาะครับผม
ไม่ใส่ไหม มันเชื่อมต่ออีกครั้งไหมนี่ไง
เดี๋ยวไปเบิ้งบรรยากาศน้ำกันเนาะพี่น้องบรรยากาศน้ำกัน
มันนั่นขึ้นบ่มีไหม
ไอ้ที่เป็นยังไง
คือสุดสิเฮีย
อืม
มันขึ้นเขาขึ้นบ่มี
การรถปากกระป๋องคือเก่าพี่น้อง <laughs> ครับผมมาไปเบิ้งกันเลยครับพี่น้องผาน้ำทิพย์
มันสามสองขีดเลย
เขตอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมไปเฮ็ดบุญน้ำก่อนน้ำพี่น้อง
นุ่มก่อน
น้ำก่อน
<laughs> ก่อนว่าโต๊ดใครที่ว่าโต๊ด
ไม่ดู
ไปซื้อแว่นตาเท่ๆใช่เนี่ย
ไม่ดูได้ไม่ดูได้ ไปสิแล้ว
จ้า เฮ้ยเป็นตา
เพราะวันนี้ซื้อไม่ตลอดเด้
เอาไอ้เนี่ยยืมน้องพ่อยก่อนกันเลยตัว
พี่น้อง
โอ้โหพี่ในการฮะ
ครับพี่น้องไปเอาไปทำบุญน้ำกันพี่น้อง
บ่ได้เด้อลูกข่อยต้อง
เคยขายของหางเคยบอกเด้เคยกับลูกค้า
เอาเฮ็ดหยังบาดนั่น เฮ็ดหยัง
สวัสดีครับผม
เอิ้นเด้
สวัสดี เอฟ ซี ว่ายาว Channel ครับใช่ช่องว่ายาวไหมเนี่ยช่องอะไรเนี่ย
อื
เดี๋ยวพันแขนขาดเดี๋ยวก็มาภาษา
ม บ่าวนอนนา
ช่องบาโรนา Channel แล้วครับผมสวัสดีเอฟ
อืม เออ
ซี บาโรนาพี่น้อง ฝากเอฟซี
นี่ครับเขียนให้
บาโรนาเขามาเขามาเบิ้งมันช่องว่ายาวไปเด้อช่องน้อยช่องนิดๆช่องมด่แดงน้อย
นี มดแดงน้อย
มันไปแล้วเนี่ยโอ้ย
เอา
โอ้คือ
คือสิว่าถาหมูนะ
ดูดูดูไปผู้เดียวเนาะเสือเสือกัดเด้ออย่าไปอย่าไป
ฮอดแล้วพี่น้อง
ใส่จังสีว่าเป็นลูกอึง
อ่ะ
ว่าแม่นนั่น
ขอบโป้งครับพี่น้องขอบโป้งผู้สาวขอบโป้งวะครับ
เขาโป้งเขาโป้งเขาโป้งใช่ไหมน้องว่าเขาโป้ง
โว้ย ข่อยก็ว่าอยู่เสียไปทางใดบ่าวนอนหน้าคือบ่มายังน้ำหมู่
เฮ็ดคอยไปเก็บเฮ็ดมาหัน
คนกระสินธุ์ไม่ยังร้อยเอ็ดดิ
อืม
เจ้าก็คือเนาะ
ขอบโป้งครับ
นี่แหละค่ะป้าน
หลายบ่จ้ะ
ไม่ใส่มาทางไหนเนาะครับเนี่ย
มันเศร้าออกแล้ว
พามาทางไหนเนาะครับเนี่ย
เออนี่เดไปได้
โอ้ปลาขึ้นมานี่บ่
แม่นจ้ะ
อืม
หมูไปเบิ่งหมวก
เอาคือเฮ็ดอะไรวะยายป้านี่
ใช่
มันเศร้าแล้ว มันเศร้าออกแล้ว
บาทละนี่
คุณเดียว
อ่าสิบบาท
มาทางไหนครับโอ้ยเป็นตางามเด่นเนาะ
เอาขึ้นมางามบ่
ได้ได้หมวก
เพื่อที่ยอมแต่เป็นตาเนี่ย
ช่วยแน่ครับ
ได้หมวกกับแว่นตาพุ่นละอันอัน
มาผีมาผีเราของเราเราบอกขาย เนาะอยากกินไอติมข้าว
เราเบิดแล้ว
ว่า
เขาบ่ขายแล้วเราเบิดแล้ว
เฮ้ยกินไอติมข้าว
อาจจะถุงสามถุงห้า
โอ้เฮ็ด
ถุงเดียว
สิบ
จักบาทละนี่
ห้าสิบ
เอา
ห้าสิบได้พอสิบดอกบ่
ยังไง
บ่พอดิครับสองถุงยัง
สีมังแก้ว
บ่คู่กันนี่ครับ
อาหารปลา
อันเอาไปแต่โซเฟอร์
โอ้โห
โซเฟอร์
บักเมาใหญ่พี่น้อง
เอาใจเราไว้ก่อนเราจะบ่ฟ้าไปเที่ยว
อืม
นี่ครับบักเมากับบักเมานี่โซเฟอร์นี่แก้
นี่คือว่าไปเที่ยว
เบิ่งล่ะซิมได้บ่ยายซิมได้บ่ล่ะ
กินวิ่งดีนะครับ
ซิมได้ค่ะซิมได้
จิ้มได้ครับโอ้ยแซ่บนี่ครับบักเมาครับครับ <laughs> กินมาพี่น้อง
ไปกินผู้เดียวเลย
ข้าวเกรียบโป่ง
แม่นบ่
แมน
เขาโป่งบ้านไผ
อืมขอยเอิ้นเขาโป่งกันนี่พี่น้องใครเคยกินสมัยหน่อยไปงานวัดพี่น้อง
รถ
เป็นห่วงข่อยบ่
บ่ได้อืม
เออมันจะกิน
เอาแบบแซ่บๆปลาอันนี้เขาจะใส่น้ำตาลน้ำบ่
อืม มาลักของหมูกินไปเออ
คุณไปไปตั้งกี่ดีก็เนาะ
จ้า
ไปยังคุณไปไปตั้งกี่ดีฮ้อนได้ครับพี่น้อง
โอ้ยกระเพราไปตีละครับพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวลงมาเบิ่งตารางจังหน่อยพี่น้องมาเบิ่งวิวจังหน่อยนะ
มองน้ำย้อย
ครับมองน้ำหน่อยเดิม
ผาน้ำย้อย
ๆนั่นครับพี่น้องเอ่อพี่น้องเห็นก่อเขาก่อไอ้คางคางกกไม้กกนั่นบ่ครับพี่น้องนะเบิ่งมือพี่น้องนะก่อนั่นแหละพี่น้องนะไอ้ที่บ่าวน้อยนะไปหากบครับนะครับต้นนั่นแหละครับก่อเห็นบ่ครับใกล้ๆนี่ครับนั่นนั่นก่อนนะ
จะคือตาดีเลย
เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ <laughs> หยอกหยอกพี่น้องเบิ่งวิวซื่อ
ว่าแม่นเจ้าของบอกว่าเห็นเจ้าของใช้แว่นตา
<laughs> เขาประตูโค้งมานะคะพี่น้องเพิ่นก็สิมีรถรับบริการขึ้นบนเจดีย์เนาะค่ะ มาท่านพอดีพี่น้องไปไปขึ้นรถน้ำกันพี่น้องเอาคือสิไปนั่งก็ เออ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 
เจ๊นายพี่เจ๊นายพี่จับไปดิพี่จับไปดิ
ไปบรรยากาศพี่น้องขึ้นไปน้ำกันพี่น้อง โอ้
โอ้ผู้เฒ่าลงนะโอยโอยเนาะ
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว
ผู้เฒ่าลงนะโอยโอยเนาะ
นี่ค่ะ พระมหาเจดีย์ชัยมงคลค่ะ มันมีสวดพระนำพี่น้องมัน ไปไปเบิ่งบรรยากาศข้างบนกันเลยค่ะ
ก่อน ก่อนสิขึ้นไปพี่น้องก่อนสิขึ้นไปไหว้พระเนาะพี่น้อง พอดีก็แวะกินกาแฟก่อนเพิ่นมาเฮ็ดไอ้โรงทานกาแฟนะครับให้ผู้ที่มาทำบุญนะครับได้ได้กินกันเป็นบุญเป็นกุศลครับพี่น้อง ก็ถือโอกาสนั่งพักเหนื่อยนำพี่น้องกินกาแฟก็ยังไงเดี๋ยว พาพี่พาน้องขึ้นไปไหว้พระนำกันนะครับเนาะ
ไปซอยกัน
จะเบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้เฒ่าไปก่อนครับผู้เฒ่าเพิ่นสินั่งอยู่ฝั่งนั่นแหละครับพี่น้องเออผู้เฒ่าเพิ่นนั่งเซาเมื่อยพี่น้องสักการะพระไหว้พระนำกันเดี๋ยวเพิ่นเที่ยวมาอยู่ครับ
เจ้านั่ง
บ่แม่น
มันมาแต่ไกล
ซับหน้าผากหน้าผากล้าน
ให้มันออกมาหลายเนาะเจ้า
ท่วงตะมูเบิ่งหน้าผากเจ้าของกันนะ
ห่วย
เขาเจ้าจนมาใส่หมวกไว้จังคือเจ้า
เอฟ ซี เพิ่นวางสั่นล่ะพี่น้อง
หน้าร้านเนาะ
รักยังอะรักยังฮะ
ไปไป
รักยังอยู่บ่รักยังให้จอมาก
โจทย์เดียว
เป็นผู้ชายทรงโจรเนาะ
มีแต่โจรปนใจ
เออ
ครับพี่น้องเฮียแตก <laughs> สันที่สี่นะครับเดี๋ยวขึ้นไปสักการะนำกันเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกับบรรยากาศทำบุญไปด้วยกันครับพี่น้อง ตามบ่าวน้ำน้ำมาเลย เสียงดังจังไอเสียงเบาๆจังหน่อยนะพี่น้อง เพราะว่าห้ามใช้เสียงพี่น้อง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ แต่ว่าก็ระวังด้วยครับมือกล้องครับ <laughs> แต่ถ่ายตกเด้ นี่พี่น้องนี่ครับพี่น้อง
โอ้ย คือจังล่มดัน คือจังล่มดันโตเฮาออกมา มันดันให้เฮาปลิวออกมาเลยอะ โอ้โอ้ ลมเย็นอีหลี
ทางเข้าเขามานะพี่น้อง ครับ ว่า ธรรมชาติโอ้งามครับพี่น้องเอ้ยขึ้นทางเทิง
ขึ้นมาเด้อพี่น้อง ต้องขึ้นมาให้มันสุดฮอดชั้นนี้เด้อค่ะ บรรยากาศในกล้องนี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้อง พอได้มาอยู่ตรงนี้ก็สิเป็นอีกแบบจุดหนึ่งน่ะนะค่ะ เอ้า
ยังบ่ ยังบ่ทัน
จะไปหยัง
ยังบ่ทันได้สุดได้เดะครับมันสิมีสิมีชั้นเทิงๆอีกชั้นที่เพิ่น
แม่ บรรยากาศ บรรยากาศมื้อนี้โอ้สุดยอดอีหลีพี่น้อง ตั้งแต่เพิ่นขึ้นได้ขึ้นมาเพิ่นก็ว่าสมอยู่ค่ะที่ย่างขึ้นมาเมื่อยๆร้อนๆได้มาพ้อบรรยากาศ
ไอ้ เจ้าอยู่ต้นใดก็เจ้าอยู่ เจ้าอยู่ต้นใดก็
ต้นหยัง เจ้าก็ว่าไปพี่น้อง ตอนนี้มันก็ช่วงเที่ยงเนาะค่ะ แสงมันก็สิจ้าแหน่
ช่วงคักช่วงนี้
<laughs> เที่ยงตอนเที่ยงเนาะค่ะพี่น้อง ไปหาย่างไปทาง บรรยากาศสวยอีหลี
ก็
อากาศร้อนอยู่แดดเนาะ
ตอน
แต่ว่าก็ลมลมเย็นดี
ลมมีลมแต่ว่าเย็นตอนถ้าตอนเย็นๆนี่สิเย็นๆกับเช้าๆสิสวยมากเลยครับพี่น้อง
อืม
เพราะว่าเพราะว่าช่วงช่วงเช้านี่ อ่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าหมอกหมอกสิงามเลยครับ
แม้มันสูงไง มันก็ต้องหมอกหมอกล่ะ
อืม มันสิเหลียวเห็นหมอกมันสิขาวงามพี่น้อง ก็ นี่ครับ บรรยากาศอ่าณ เทิงเจดีย์ชั้นที่สี่ครับพี่น้องอยู่ชั้นที่สี่แล้วเดี๋ยวเราสิขึ้นไปชั้นที่ห้าไปสักการะไปพาพี่พาน้องไปนำกันครับพี่น้อง
ฮอดแล้วพี่น้อง ฟังหัวใจข้อยโลด
ข้อยก็ถ่ายเจ้าบ่ <laughs> ครับพี่น้องเราก็มาถึง ชั้นที่สูงที่สุดของพระมหาเจดีย์แล้วครับพี่น้อง กะ เฮามาเฮามาฮอดครับเฮาเฮามาฮอดไอ้ชั้นที่สูงที่สุดของพระมหาเจดีย์นะครับนี่ครับ สิ่งที่อยู่ข้างบนก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เพิ่นนำมาประดิษฐานอยู่หม้องนี้พี่น้องให้คนขึ้นมาสักการะนะพี่น้องเพราะว่าสิ่งสำคัญต้องอยู่ชั้นที่สูงที่สุดครับพี่น้อง
เจ้าหอบจะคือเว้าสั่น
นิดนึง <laughs> ครับ
หอบพี่น้อง
ครับ
ยาดมต้องพกมานำเด้อกันสิขึ้นมาสั่นนี้
ครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นตัวแทนเนาะครับเป็นตัวแทนพาพี่พาน้องมาทำบุญสักการะนำกันครับพี่น้องได้รับผลบุญนำกันพี่น้อง เอ่อในวันพระวันบุญก่อสร้างมื้อนี้เอ่อบุญก่อสร้างมื้อนี้ครับพี่น้อง
ขึ้นวันศิล
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับพี่น้องขึ้นมาฮอด <laughs> ขึ้นได้มา
บ่เฮามามารอบใดนะคะมาฮอดก็ต้องขึ้นให้ได้ค่ะชั้นสั้น
สักการะ สั่น <laughs> ว่าว่าว่าแต่บ่าวนอนนาสั่นพี่น้อง
เอาสิเอาสิซะสั้นนี่มันสั้น เอาสิซะ
สั้นอีหลีพี่น้องมัน
เออ
บันไดมันมันเป็นโตงูไหมค่ะขึ้นมา ผู้ใดขึ้นมาจังสิฮู้เนาะค่ะ
บันไดเป็นเกลียวนอตพี่น้องเป็นเกลียวนอต
นะ
โอ้
อยากให้ขึ้นมาเบิดให้ได้ทุกคนนะคะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้ง ช่องแฟนเพจครับบ่าวนอนนา Channel แล้วก็ช่อง YouTube บ่าวนอนนา Channel แล้วก็มือกล้องกับโอดเย้ากับบ่ต้องแนะนำเพิ่นช่องใหญ่แหละครับฝากช่องน้อยๆสิครับ
อืมมันใหญ่ดอก หน่อยอยู่หมูแดงไฟนี่แหละ
แล้วก็แล้วก็ อีกช่องหนึงก็อย่าลืมครับช่องน้องใหม่ ติ๊กบาทพาลุยครับพี่น้องกดไปกดติดตามเพิ่นแหน่เพิ่นสายสายหากินสายลุย ให้เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศการหาอยากหากินครับพี่น้อง แล้วก็สำหรับคลิปนี้บ่าวนอนนาก็
ครับอยาก
พาพี่พาน้องมาเฮ็ดบุญนำกันนะสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อน ได้บุญนำกันครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอเบิ่งหน้าไอ้โซเฟอร์กันนะ
เช็ดได้พี่
โอ้แม่นโซเฟอร์อีหยังก่อนเนี่ย
แอดแอด
แอนรถแอนรถ
แอดครับพี่
แอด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 
ชิดในชิดในค่ะ ไปเลยค่ะ
บ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟ้าว
ไปเลย
คนบ้านไหนนี่คนคนบ้านไหนนี่
บ้านไหนเจ้า
เอาพี่ใครมีตั๋วเก็บตั๋วขึ้นมาพี่ตั๋วตั๋ว
แล้วเอาหมอด้วย รถสี่ยังมา
รถเก่าไปเนี่ย
ไม่ฟังจะเสียเสีย
ก่อนลงเช็คของดีๆนะพี่อย่าลืมของพี่
เออ
คือคือมันจีนเนาะคนเนาะ
วันศิลป์แล้ววันนี้วันศิลป์
น้ำก็ดีเอาออกมาใส่
ลืมพี่